ครับอย่างที่เราบอกว่าเราจะได้คุยกับน้องลิเดีย ศรัณย์รัชต์นะครับแบบสดๆกันที่นี่แล้วก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเพลงของเธอด้วยนะครับเพราะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่เสียเวลาดีกว่านะครับขอต้อนรับน้องลิเดีย ศรัณย์รัชต์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหวันนี้นี่ก็เรียกว่าไปหลายที่เลย
มากค่ะตั้งแต่เช้า
นี่นี่เป็นที่ที่เท่าไหร่ของวันนี้แล้วคะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแบบว่าโปรโมทเพลงเรานิดนึ
เ
อ่า
ง เราเรามีเพลงใหม่ก็ต้องมาให้ทุกคน
ออถูกต้อง
อันนี้นี่ที่ที่เท่าไหร่แล้วคะวันนี้
ฟัง
ใช่
น่าจะ
เยอะแล้วเยอะแล้ว
เยอะมากนะไม่ถูกแล้ว
เออ
แสดงว่าที่ที่เจ็ดโอ้โหที่ที่เจ็ดนะคะ
นะครับ นะฮะ
ใช่แต่ยังเหลืออีกนะคะไม่ใช่ที่สุดท้ายค่ะ
ยังมีอีกใช่ไหมคืนนี้
ยังเหลืออีกที่หนึ่ง
อ่าเออวันนี้ก็โปรโมทเต็มที่นะคะก็ Club Friday The Series เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะคะที่ได้มาร่วมงาน
นะครับ
โหก็จริงๆเราร่วมงานกับเขามาตั้งแต่ Club Friday ซีซั่นสองซีซั่นสองเนี่ยเดย์ก็มาร้องเพลงประกอบเหมือนกัน
อืม
ก็คือ
ค่ะ
ครับ
เธอไม่ยอมปล่อยหรือฉันไม่ยอมไปนะคะแล้ว
เออ
อืม
ก็ซีซั่นที่ผ่านมาซีซั่นสามเนี่ยก็ได้มาแสดงกับเขาด้วยอ่าก็คือได้เล่นคู่กับพี่ก้อยรัชวินเล่นเป็นเลสเบี้ยนนะคะอ่า
ครับ ครับ เอ อตอนนี้ก็คือฮามากคุณผู้
ดังม
อ่า
ชม
าก
ครับ
มาแล้วค่ะ เมื่อกี้ไปเช็คกระแสให้น้องลิเดียอยู่ข้างนอก
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะต่อต่อ
ตามมาทีหลัง
อ่า
ต่อ
ค่ะ
แล้วก็พอมาถึงซีซั่นนี้เราก็ได้มาประกอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อืม
เป็นเพลงที่ชื่อว่าเสียใจไม่ยอมเสียเธอค่ะ
อ
ครับผมเห็นบอกว่าเนื้อหาเพลงนี้เนี่ยนะฮะแบบว่าจริงๆแล้วก็เป็นเป็นเนื้อหาเพลงที่ร้องยากเหมือนกันป่ะฮะ
ื ม
ใช่ค่ะเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่มีแบบสองอารมณ์ในเพลงเดียวกันคือเป็นเหมือนผู้หญิงที่เอาแต่ใจดื้อ
ใช่ไหม อืมอืมอืม
อืม
ครับ
ยังไงฉันก็รักคนนี้ฉันก็ต้องได้คนนี้อะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออ
แต่ในในอีกมุมนึงคือก็เป็นคนอ่อนแอแล้วก็
อืม ค่ะ
เหมือนแบบอ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ครับ
เพราะฉะนั้นในืการที่จะร้องเพลงเพลงนี้เนี่ยก็จะต้องแบ่งให้ถูกว่าท่อนไหนจะเป็นท่อนที่แบบดูแบบแข็งแรงดู
ม
อืม
ดุดูแบบมั่นใจอะไรเงี้ยแล้วก็อีกท่อนนึงก็จะต้องเป็นท่อนที่แบบดูแบบไม่มีความมั่นใจดูแบบอ่อนแออะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ยยากเนาะ
เพราะมันมีสองอารมณ์ไงในเพลงนี้นะฮะคือเอ่อหรือรักแท้จะแพ้ความต้องการเนี่ยนะฮะจริงๆคุณผู้ชมเนื้อหาเพลงเนี่ยคือด้วยความเป็นมนุษย์
ค่ะ
ค่ะ
ความเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยทุกคนนั้นมีความต้องการหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วมารวมกับความรักด้วยเนี่ยถ้าเอาความต้องการมาอยู่เหนือความรักเนี่ยทุกอย่างมันจะแบบบางคนต้องการแล้วต้องได้ไง
ใช
อืม
ต้องมาเป็นของฉันต้องเป็นอย่างนี้ใ
่
ใช่ค่ะ
ช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้เนี่ยก็ถ่ายทอดออกมาค่อนข้างค่อนข้างที่จะถ่ายทอดยากเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามีทั้งอารมณ์แบบว่าต้องได้
ใช่
อืม
กับไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
กับอารมณ์ไม่มั่นใจ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นอารมณ์สองขั้วเลยนะ
เนื้อหาเพลง
ใช
อืม
เนื้อหาเพลงเกี่ยวกับอะไรคะคร่าว
่ คือมันก็เบสมาจากเรื่องราวที่มีคนโทรเข้ามาเล่าให้ฟังนะคะ
ๆค่ะ
ครับ
คือเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคุณแม่แล้วก็ลูกสาวซึ่งคบกับผู้ชายคนเดียวกัน
โอ้โห
อ่าซึ่ง
แรงอ่ะ
ใช่
เรื่องนี้แหละ
เหมือนแบ่งผู้ชายคนเดียวกันอะไรประมาณนี้
วันนั้นนะผมฟังพี่อ้อยพี่ฉอดสดๆเลยฮะผมฟังอยู่เลยฮะเออกรี๊ดในรถเลยครับผมอะครับผม
เรื่องนี้ใช่ไหมคะพี่เต๊ป อุ้ยพี่เต๊ปกรี๊ดเหรอ
อ้าวก็จริงๆเรื่องนี้เป็นเบื้องเบื้องหลังเบื้องลึกนี่คือ คือโอ้โหถ้าเล่าให้ฟังนี่ยาวมากอะ
อันไหนไหน
อืม
แต่สรุปสั้นๆว่าคุณแม่กับคุณลูกมีแฟนคนเดียวกันนะเอา
อันลองเล่า อืม
ใช
งี้ดีกว่า
่
เออ
เออ
แล้วก็โอเคในที่สุดเนี้ยเหรอคะ
ซึ่งแบบ ก็ไม่โอเคนะคะ คือก็มีคนหนึ่งที่เสียใจ
มันไม่โอเคสิคะ
ก็ใช่
อ่ะใช
น้อง
เลยสิใช่ถึงถาม่ว่าแล้วโอเคเหรอ
มันไม่โอเค มันก็เลยเนี่ยแหละ กลายมาเป็นเรื่องที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่จริงๆ เรื่องก็ฟังดูธรรมดาเหมือนกับว่า
อืม
มีชู้
อืม
นอกใจกันแต่ว่าเดี๋ยว
อืม
อืม
ได้ดูตอนตอนแรกเนี่ยห้านาทีแซ่บมาก
อืม
อืมอืม
<laughs> เรียกว่าแบบ
ลุ้นใช่ไหม
ใช่ไม่แล้วซีนแต่ละซีนที่เข้ามานี่แบบโอ
หนักหน่ว้งหนักหน่วง
โอ้ยังไงยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
คือน่า
อืม
ค่ะ
ติดตามคือดูแล้วก็แบบ
love scene นี้แบบโอ้
เหรอ
ซึ่งก็อย่างที่บอกนะฮะว่าทุกเรื่องมาจาก
<laughs> ค่ะ
based on true story
ใช่
ก็คือมาจากเรื่องจริงนั่นเองนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องเพลงกันต่อนะครับเห็นบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเข้าห้องอัดถึงสามวันด้วยกันครับน้องลิเดียครับ
ค่ะ ใช่ก็
อะไรยังไง
คือมันเป็นเพลงที่ร้องแบบยากอะวันแรกเราเข้าไปแล้วก็โอ้ยมันยังไม่ใช่
อืม
มันยังร้องแล้วมันดูแบบแข็งแข็งทื่อๆทั้งเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
วันที่สองเรากลับมาเราก็เลยเอาเนื้อเพลงเนี่ยมาแบบมาแบ่งเลยแบ่งท่อนท่อนนี้จะร้องแบบนี้
อืม
ท่อนนี้จะร้องแบบนี้คำนี้จะต้องลากเสียงยาวคำนี้จะต้องเบาลงอะไรเงี้ยคือเดียกับพี่แม็กพี่แม็กเป็นโปรดิวเซอร์นะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็จะมานั่งเลยว่าแบบ
พี่แม็กซ์สรันอ่า
ใช่เก่งมากแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ที่เคยทำงานด้วยกันมาแล้ว
อืม
อืม
เราก็เลยแบบทำงานง่ายนะคะ แต่เราก็มานั่งแบบดูเลยว่าเนื้อเพลงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คำนี้ร้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืม
ยากมากสามวันเลยค่ะ ปกติแค่วันเดียวก็เสร็จแล้ว
อืม เออ
<laughs> ค่ะ
อืม
แต่ว่าถือว่าทำกันบ้านไงเป็นการแบบว่าทำงานอย่างพิถีพิถันนะคะฉะนั้นเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบว่าต้องฝากให้ฟังเพราะว่าเป็นการทำงานที่แบบนะผลแรกมาแบบปรับเพิ่มอะไรเพิ่มเติมก็
ค่ะ ค่ะ
นะสุดยอดเลยค่ะ
นะครับอ่ะ
พูดถึงการทำงานกับพี่แม็กเพิ่มเติมหน่อยดีกว่า
เออ
ทำงานกันอยู่แล้วง่ายอยู่แล้วแต่ว่าเพลงนี้มันพิเศษยังไงบ้าง
คือเพลงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ร้องยากอะค่ะ อย่างที่บอกคือถึงแม้ว่าเดียจะทำงานกับพี่แม็กมาแล้ว
อืม อืม
แต่พอได้กลับมาทำงานอีกรอบนึงเราก็รู้สึกว่า โอ๊ยสบายสบายแต่จริงๆแล้วไม่ไม่สบายเลยค่ะ
อืม
<laughs> มันมันยากขึ้นเลยคือพอพี่แม็กเขารู้ว่าเราเราสามารถร้องได้ประมาณไหนเขาก็เหมือนทำให้มันยากขึ้น
อืม
อืม
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าคือถึงจะยากขึ้นอะไรยังไงเนี่ย เพลงมันโดน เพลงมันเพราะเพราะว่าพี่แม็กเขาเป็นโปรดิวเซอร์ที่เก่งมาก
อืม
แล้วเขาก็
อืม
สามารถไกด์เราได้ด้วยว่าเออแบบต้องการท่อนนี้เป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาเองเคยเป็นนักร้องมาก่อน
อืม
อืม
อ่าใช่ไหมคะ
แคปเปล่าเซเว่นอ่า
ใช่เขาก็เลยสามารถบอกเราได้ได้ว่าเออต้องการแบบนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะก็เรียกว่าเอ่อทำงานกันแบบละเอียดสุดๆเลยนะครับคือนอกจากจะนี่คือความนี่คือความเหนื่อยของนักร้องนะบางทีนะ
อืม ใช
ค่ะ
ใช่ไหม่เคยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเป็นนักร้องก็ง่ายๆนี่ก็ร้องเข้าไปในห้องอัดใช่ไหมครับคุณแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานเนี่ยมันต้องมีการแบบว่าเอ่อ
อืม มีรายละเอียด
รายละเอียดในเนื้อเพ่ลงควรจะถ่ายทอดมาแบบไหนทำการบ้านแบบไหน
ใช ต้องทำการบ้าน
อืม
อย่างเพลงนี้ก็ใช้เวลาอัดร้องสามวันด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมอ่ะยังไงก็ติดตามด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับแล้วก็เรื่องของละครด้วยนะครับ
อืม
Club Friday The Series สี่นะครับผม
ใช่ค่ะให้ลิเดียฝากแบบช่องทางการติดต่อสื่อสารหรือว่าการดาวน์โหลดดีกว่าค่ะ
อ่าเพลงนี้ตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ กดดอกจันหนึ่งสองสามห้าเก้าห้าเก้านะคะ ไปฟังกันได้แล้วก็อย่าลืมดูละค ครทั้งสองเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อ่า
อืม
นะฮะอ่ะดอกจันหนึ่งสองสามห้าเก้าห้าเก้านะฮะเราย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ก็ให้กำลังใจน้องลิเดียด้วยนะครับเดี๋ยว
ห้าเก้าห้าเก้า
อืมไปต่อ
จะไปต่อ
ยาวมากวันนี้
บุกไปต่อนะ
ใช่แล้ว
ไปต่อนะอ่ะก็ขอบคุณด้วยนะครับที่มาพูดคุยกันใน
คะ
Live@G ของเรานะครับแล้วก็ขอให้เพลงนี้ยอดโหลดเนี่ยดังๆดังๆสูงๆเยอะๆ
ส
อืม
มากๆนะครับ
าธุ
สาธุ
แล้วก็
ครับ
นะคะ
ติดตามได้ที่เราด้วยเช่นเดียวกันเปิดแน่นอนนะคะ
ถูกต้อง นะฮะ
อ่า
อ่ะติดตามได้ที่ Green Wave ด้วยนะครับผม
แย่ขายของ
ขอบคุณค่
อ่
ขายของตัวเอง
ะ
าเปิดตลอดนะครับอ่ะขอบคุณน้องลิเดียครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm ที่ช่อง สิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง เจ็ดสิบหก และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า gmm Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี